สวัสดีค่ะ ดิฉันกนิกาบุตรเอก เป็นหัวหน้าห้องปฏิบัติการพลาสติกและผลิตภัณฑ์พลาสติกกองวัสดุวิศวกรรม กรมวิทยาศาสตร์บริการค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการทดสอบภาชนะและเครื่องใช้เมลามีนค่ะ มาดูกันว่าวันนี้รายการทดสอบตามมาตรฐานมีรายการอะไรบ้าง ในปัจจุบันนะคะก็มีการใช้งานภาชนะและเครื่องใช้เมลามีนเป็นจำนวนมาก เนื่องจากมีความสวยงามแล้วก็มีความคงทนนะคะ ซึ่งก็แน่นอนว่าจะต้องมีผู้ประกอบการที่มีการเลียนแบบนำวัตถุดิบที่ไม่เหมาะสมมาผลิตเป็นชิ้นงานขึ้น ซึ่งถ้าเรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยก็อาจจะมีสารปนเปื้อนลงสู่อาหารที่เรารับประทานได้นะคะ กรมวิทยาศาสตร์บริการนะคะ ได้เล็งเห็นความสำคัญในการทดสอบคุณภาพของภาชนะและเครื่องใช้เมลามีน ตามมาตรฐานมกสองเก้าสองหนึ่งขีดสองห้าหกสองนะคะ เพื่อเป็นการให้บริการทดสอบแก่ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมภาชนะเมลามีนในประเทศและผู้นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศค่ะ
การทดสอบความทนกรดซัลฟิวริก เป็นการทดสอบความทนทานของภาชนะเมลามีน ภายใต้สภาวะการใช้งานที่เป็นกรด โดยจะเป็นการต้มในสารละลายกรดซัลฟิวริกที่เดือดเป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ จะพบว่าชิ้นงานที่ไม่ได้มาตรฐาน จะเกิดรอยฝ้าขาวสีซีดจาง ส่วนชิ้นงานที่ได้มาตรฐานจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆค่ะ ต่อไปเป็นการทดสอบความทนน้ำเดือด เป็นการทดสอบความทนทานของภาชนะเมลามีน ในสภาวะอุณหภูมิสูง เป็นการต้มในน้ำเดือด สิบ ครั้ง ครั้งละ สามสิบ นาทีค่ะ จะพบว่าชิ้นงานที่ไม่ได้มาตรฐาน จะเกิดรอยฝ้าขาวหรือบิดเบี้ยว ในขณะที่ชิ้นงานที่ได้มาตรฐานจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆค่ะ
ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทดสอบหาปริมาณฟอร์มาลดีไฮด์ในภาชนะเมลามีนค่ะ การทดสอบหาปริมาณฟอร์มาลดีไฮด์ในภาชนะเมลามีน จะทดสอบเพื่อหาปริมาณฟอร์มาลดีไฮด์ที่สามารถละลายลงสู่ภาชนะขณะที่เราใช้งานได้ค่ะ ซึ่งมาตรฐานจะกำหนดให้ไม่เกิน สิบห้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมค่ะ
การทดสอบโลหะหนักนะครับ เราจะทดสอบความปลอดภัยของภาชนะเมลามีน ซึ่งเราจะตรวจสอบการใช้งานในสภาวะที่เป็นกรดว่ามีโลหะหนักละลายออกมาหรือไม่ ซึ่งเราจะนำสารละลายที่สกัดได้มาตรวจสอบด้วยเครื่อง ไอ ซี พี โอ อี เอส ครับ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทดสอบหาสิ่งที่เหลือจากการระเหยของภาชนะเมลามีนนะคะ การทดสอบนี้จะเป็นการทดสอบขณะใช้งานในสภาวะที่เป็นกรด จะมีสารละลายที่สามารถละลายออกมาสู่สารละลายได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ โดยมาตรฐานจะกำหนดไว้ว่าให้มีไม่เกิน สิบ มิลลิกรัมต่อตารางเดซิเมตรค่ะ
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ห้องปฏิบัติการของเราก็กำลังยื่นขอการรับรองห้องปฏิบัติการ ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ในรายการทดสอบสิ่งที่เหลือจากการระเหย และการทดสอบปริมาณโลหะหนัก และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะยื่นขอการรับรองในรายการที่เหลือต่อไป เราไม่ควรที่จะนำภาชนะเมลามีนใส่อาหารที่เป็นกรดสูงมาก อย่างเช่นต้มยำหรือว่ายำต่างๆนะคะแล้วก็การใช้งานใน อุณหภูมิสูงๆ เช่นใส่แกงที่ร้อนๆมากๆ เดือดเสร็จแล้วเอามาใส่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ควร ก็มีข้อแนะนำในการเลือกซื้อเลือกใช้ภาชนะเมลามีนนะคะ ผู้บริโภคควรที่จะมองหาตราสัญลักษณ์มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ตามมกสองเก้าสองหนึ่งขีดสองห้าหกสอง นะคะ ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ย เอ่อ มั่นใจได้ว่าภาชนะนั้นน่ะมีความปลอดภัยต่อการใช้งานนะคะหากผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมภาชนะและเครื่องใช้เมลามีน แล้วก็บริษัท เอ่อที่นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศนะคะ สนใจที่จะนำสินค้ามาทดสอบคุณภาพ ก็สามารถติดต่อมาที่ห้องปฏิบัติการพลาสติกและกลุ่มผลิตภัณฑ์พลาสติก กองวัสดุวิศวกรรม กรมวิทยาศาสตร์บริการได้เลยค่ะ